สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวผมเทปองวัดสุนีสารครับ สำหรับวันนี้ผมก็เอาวาวมาปล่อยนะครับวาว2 ห้อง2 เมตรถอดทางครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่19เดือนพฤศจิกายนครับ2566เบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เอาเลยเอ้า เราพี่น้อง2 เมตรถอดหางครับ สายดันนะครับ2 เมตรเลย ฮะ ลงกันละมากพี่น้อง สำหรับวันนี้กับวันที่19เดือนพฤศจิกายน2566ครับ ขึ้นดีแล้วครับ2 เมตรต่อทาง สำหรับเอาตัวนี้ผมเฮ็ดไว้ทะเลนะครับ โอ้ยายเอาดึงแห้งดิ
ปล่อยเลย
บาดมือเลย
ปล่อยไปเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย
นี่ครับให้น้องมาไปให้มาแล่นให้ครับ ร้อยหนุ่มร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกินครับ ทีมงานครับ ทีมงานสายจวดครับผม นี่ครับตอนรับลมหนาว2 ห้อง 2 เมตรต่อทางนะครับ สำหรับวาวตัวนี้ผมเพชรไว้แต่ด้านลมหนาวครับ2 เมตรต่อทางได้ของชาติครับสนุไว้ปติก 180ใบจะผ่าเมียนครับ สนุใบไม้ลาฟิล์มนะครับ ขออนุญาตบางกล่องพี่น้อง ไหนวะ
ได้
สบายใจได้ปะ แต่ว่าดึงแห้งเอาถุงมือป่ะ
ลมมันลมบนก็บ่ค่อยมี
มันเป็นเกียรติรถแถวเขา
นี่ดีเลยลมบนบ่มี
ต้นแถว
เอาจับไว้
รถออกมาเป็นจุดช่วง
เออมาเป็นช่วง
ก็คือแถวอีสาน สำหรับเอาตัวนี้สายแข็งนะครับ2 เมตรถอดหางแรงของชาติครับ
อันนี้ท้ายให้เอาพี่เดี๋ยวท้ายให้ เอา
ถือเลย
เดี๋ยวจับไว้เดี๋ยวท้ายให้ จับไว้เด้อ
ไปแล้ว
ปล่อยลงปล่อยลงปล่อยไปอีก คือมืด เว้ยโจ มันจั่งซี้บ่มันคือมืด
สิแหละ ไปตัวแล้ว
จากแล้วมันเป็น
ไปตัวแล้ว
วิดีโอก็ได้ คือมืดย้อนแสงบ่
ไปตัวเลย เลยครับ ลั่นเลยพี่น้องสะดูแต่ลมบ่เสมอครับ
โอ้ สูงว่ะลองปล่อยไปอีกกันนะ
สูงว่ะ
ลองปล่อยไปไกลก่อน บ่ลงดอก
ลงหรือว่ามันสะบึมไป
โอ้ยลมบ่ดีอีหลีว่ะ เอาปานนี้มันอยู่แล้วเดะ
ผมลมดี
ปล่อยไปยาวๆเหมือนกันนะมันสิอยู่บ่ลม
ผมบ่แห้งที่แต่ว่า
เอ๊ะลองปล่อยไปไกลเหมือนกัน <coughs> ลมบ่ดีอีหลีว่ะ
แต่มันตุลาลงฮอดดินมาเลย
ปกติช่วงจั่งซี้สิลมดีเดะ ปล่อยไปอีก เชือกหลายอยู่ปล่อยไปเลย
ต้องถือร่มมันแห้งกันสลั่น
เป็นวิดีโอบ่นี่ ปล่อยไปไกลๆเหมือนกันนะไว้โจมันคือ
ลมบน
ลมห่ามันยังคือแนวนี้วะ ปล่อยมันไปโลด บ่ลงดอก อยากรู้ว่าสิมีลมบ่อยู่ข้างบนน่ะ
ลงเทิงบ่ดีจังวะ ต้องโล่งๆ ข้างทางมันยาวความไกลเลย
ฮอดต้นยางแล้วนะ <coughs> ปล่อยมันขึ้นกันนะ
สนูนี่สนูติดไรต่อเนื่องเลย
เออมันสิลั่นเลยอะ
ดังสนั่นนั่นเหรอ
อันนี้มันเสิร์นหาลม ปล่อยมันอยู่ซื่อกันนะมันสินั่น แต่ก็อยู่บ้านอยู่จั่งซี้ล่ะเพราะลมบนบ่มี มีแต่อยู่ล่าง นี่ปกตินี่ขึ้นสูงสูงจั่งซี้แทนที่มันสิมีลมติดลมบนแล้วเนาะ
ลมแถวนี้มันคือลมบ้านเฮา
โอ้ เอาไปอีก <laughs> ปล่อยไปอีก
ลมมันก็ บ่เสมอนะ อยากมันก็บ่ตึงเลย
บ่เสมอก็เอาลง เทสตัวอื่น
ถือลมแห้งมันจะมาจังซี่ว่า
<coughs> บ่เสมอก็เอาลงเทสตัวอื่น เอาลงเลยเดี๋ยวไล่ลงโลดเดี๋ยว ให้มันใกล้ฮอดจั่งสิถ่ายก็ได้ดอก เอาไว้จั่งซี้ก่อนนี่ ให้มันจับไปเรื่อยๆ ขาวเลยไว้โจะนั่นแล้วเดี๋ยวตัวอื่นบ่ได้เทสเดะ เอาไว้ป่ามันก่อน เอาเลย บ่ได้ถ่ายแล้วมันลั่น <laughs> เห็นมันเห็นบ่น่ะ
ถ่ายไหม เห็นบ่
เอาไว้ให้มันลงมาใกล้ๆเดี๋ยวสิถ่ายให้
หืม เนี่ยลงมาไกลงามอยู่ ปล่อยเลย หมุน อู้บ่ทัน ไหนด้วย
ลบมือสูงเลยสิครับ